สวัสดีครับ นักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนวัดสำโรงหิรัญราชภักดีวิทยา วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ ในรายวิชาสุขศึกษา กับครูบอย นาย Thitikorn AJASAMIT ครูผู้สอนในรายวิชาสุขศึกษานะครับ ครับ ก่อนอื่นก็ขอมาทบทวนความเดิมเมื่อตอนที่แล้วก่อนนะครับ นักเรียน เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนกันไปเกี่ยวกับเรื่องของระบบหายใจ ซึ่งในระบบหายใจนั้นก็จะมีขั้นตอนต่างๆในการหายใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอวัยวะต่างๆนะครับ ทั้งจมูก หลอดลม รวมไปถึงปอด และก็อวัยวะย่อยด้านในปอดก็คือถุงลมนั่นเองนะครับ ซึ่งระบบระบบหายใจนะครับ ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ที่รูจมูกรับเอาอากาศภายนอกนะครับ ส่งต่อมาทางโพรงจมูก ไปทางหลอดลม และไปที่ปอด โดยมีการแลกเปลี่ยนที่ถุงลมในปอดนั่นเองนะครับ ซึ่งความสำคัญของระบบหายใจก็คือ การทำหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊สเข้าและออกจากร่างกาย โดยการหายใจเข้าเพื่อรับเอาแก๊สออกซิเจน และหายใจออกเพื่อขับเอาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปนั่นเองครับส่วนในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการดูแลระบบหายใจนะครับนักเรียน สำหรับการดูแลระบบหายใจนั้น ระบบหายใจเป็นระบบที่มีความสำคัญต่อร่างกาย โดยทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจน และขับเอาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปนั่นเอง ที่ครูได้พูดไปเมื่อสักครู่นะครับ นักเรียนคงจำได้เนาะครับ เราจะมาเริ่มกันที่คำถามนะครับ ครูมีคำถามให้นักเรียน นักเรียนตั้งใจฟังและคิดตามตอบคำถามจากความรู้สึกจากบริบทของตนเองนะครับ ข้อที่หนึ่ง ถ้านักเรียนอยู่ในพื้นที่ที่มีฝุ่นละอองเป็นจำนวนมาก นักเรียนจะทำอย่างไร นักเรียนลองจินตนาการถึงตนเองที่กำลังยืนอยู่ในพื้นที่ที่มีฝุ่นละอองเต็มไปหมดเลย นักเรียนจะทำอย่างไรนะครับ ข้อที่สองครับ ถ้านักเรียนอยากให้ร่างกายแข็งแรง ระบบหายใจทำงานได้ดี นักเรียนต้องทำอย่างไรนะครับ อีกรอบนะครับ ถ้านักเรียนอยากให้ร่างกายของนักเรียนแข็งแรง ซึ่งก็ส่งผลให้ระบบหายใจของนักเรียนเนี่ยสามารถทำงานได้ดีด้วยนะครับ นักเรียนจะต้องทำอย่างไรครับ สาม ถ้านักเรียนอยู่ในพื้นที่ที่มีอากาศหนาวเย็น นักเรียนจะทำอย่างไรครับ นักเรียนลองจินตนาการนะครับ ถ้านักเรียนต้องอยู่ในพื้นที่ที่มีอากาศที่หนาวเย็นมากๆเลย นักเรียนจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ สี่ หากนักเรียนเป็นหวัด เพื่อลดการแพร่กระจายของเชื้อโรค นักเรียนควรทำอย่างไรครับ ถ้าหากว่านักเรียนเป็นหวัด สมมุติว่าตอนนี้นักเรียนกำลังเป็นหวัดนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มีการแพร่กระจายของเชื้อโรคที่นักเรียนกำลังเป็นอยู่ นักเรียนจะต้องทำอย่างไรบ้างครับ เอาล่ะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงวิธีดูแลรักษาระบบหายใจให้ทำงานเป็นปกตินะครับนักเรียน โดยจากคำถามที่ครูถามไปเมื่อสักครู่นี้เราจะนำมาอภิปราย แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตรงกับความคิดหรือคำตอบของนักเรียนหรือเปล่านะครับ ข้อที่หนึ่ง นักเรียนควรจะต้องอยู่ในพื้นที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์ แล้วก็หลีกเลี่ยงอยู่ในที่ที่มีฝุ่นละออง ตรงกับคำตอบที่นักเรียนตอบไว้ไหมครับ ซึ่งก็คือนักเรียนควรใช้ผ้าปิดจมูกหรือหน้ากากเมื่อหากนักเรียนจำเป็นจะต้องเข้าไปสู่พื้นที่ที่มีฝุ่นควันเป็นจำนวนมากๆนะครับ ครับ ยกตัวอย่างเช่นช่วงต้นปีทุกๆปี ช่วงนี้มักจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ที่แพร่กระจายไปแทบจะทุกพื้นที่ของประเทศไทยเราเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนควรจะระวังตัวเองป้องกันตัวเองโดยการใส่หน้ากากที่สามารถกรองฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า หรือหน้ากากและสิ่งป้องกันอื่นเพิ่มเติมเพื่อให้สามารถกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ก็จะทำให้ระบบหายใจของนักเรียนสามารถทำงานได้อย่างเป็นปกตินะครับ แต่สิ่งสำคัญในข้อนี้การดูแลระบบหายใจของตนเอง นักเรียนไม่ควรไปอยู่ในพื้นที่ที่มีฝุ่นละอองมากๆ และควรอยู่ในพื้นที่ที่มีอากาศที่บริสุทธิ์นะครับ ข้อที่สอง การรักษาสุขภาพโดยรับประทานอาหาร ดื่มน้ำ พักผ่อนให้เพียงพอ และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นักเรียนจำได้ใช่ไหมครับ ว่าการรักษาสุขภาพไม่ว่าจะเป็นการดื่มน้ำให้เพียงพอตามปริมาณที่ร่างกายเราต้องการในแต่ละวันนะครับ ตามมาตรฐานก็ควรจะดื่มน้ำวันละประมาณ สอง ลิตรขึ้นไปนะครับ รวมไปถึงการทานอาหารให้ครบทั้ง ห้า หมู่ และการหลับพักผ่อนอย่างสนิทให้เพียงพอ และเป็นการพักผ่อนหรือการหลับที่มีคุณภาพนะครับ และการออกกำลังกายให้เป็นประจำอย่างมีวินัยสม่ำเสมอ ก็จะทำให้ร่างกายของนักเรียนแข็งแรง และมีระบบหายใจที่ทำงานได้อย่างดีนะครับ สาม รักษาอุณหภูมิของร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอ เมื่อนักเรียนพบกับอากาศเย็น หรือต้องอยู่ในพื้นที่ที่อากาศเย็น ในอนาคตอาจจะมีนักเรียนบางคนที่ได้เดินทางไปต่างประเทศ ซึ่งอยู่ในเขตที่มีอากาศเย็นกว่าบ้านเรา หรือประเทศไทยนั่นเอง นักเรียนก็ต้องดูแลตนเองด้วยการห่มผ้าหรือสวมเสื้อผ้าที่หนาๆนะครับ อ่ายกตัวอย่างเช่นในรูปนะครับ เป็นการแต่งกายของคนที่เขาอยู่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่มีอากาศหนาว นักเรียนสังเกตรูปทางด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ที่มีหิมะตกนะ ซึ่งบ้านเราหรือประเทศไทยของเรายังไม่มีหิมะตกนะตอนนี้นะครับ เขาก็จะใส่ อุปกรณ์ต่างๆ เสื้อผ้าต่างๆหลายชั้นนะครับ เพื่อป้องกันอากาศหนาวเข้าสู่ร่างกายนะครับ ก็ทำให้สามารถใช้ชีวิตได้ครับ ข้อที่สี่ สวมหน้ากากอนามัยเมื่อเป็นหวัดเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรค และหากต้องอยู่ร่วมกับผู้ป่วย ก็ควรสวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันการติดเชื้อด้วยนะครับ อ่า นักเรียนจะต้องสวมหน้ากากอนามัยให้ติดเป็นนิสัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้นะครับ มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นั่นเอง เราจะต้องสวมหน้ากากอนามัยเมื่อเราจะต้องพบปะกับผู้คน หรือถ้าเกิดนักเรียนบางคนนะครับ อยู่ในพื้นที่เสี่ยง หรือครอบครัวของนักเรียนมีโอกาสที่จะติดเชื้อ นักเรียนอาจจะต้องจำเป็นจะต้องเว้นระยะห่าง แล้วก็ใส่หน้ากาก สวมหน้ากากอนามัยเป็นประจำ รวมไปถึงอย่าลืมเรื่องของการทำความสะอาด เครื่องใช้ของใช้ต่างๆ ด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือน้ำยาฆ่าเชื้อต่างๆนะครับ ก็จะทำให้เราห่างไกลจากการติดเชื้อ และก็ป้องกันการแพร่เชื้อไปสู่ผู้อื่นด้วยครับ ข้อที่ห้า ระมัดระวังไม่ให้บริเวณหน้าอกถูกกระแทก นะครับ เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ และเกิดอันตรายต่ออวัยวะภายใน หน้าอกของนักเรียน หรือก็คือ ปอดนั่นเองครับ สรุปความรู้ในวันนี้นะครับ การหายใจเป็นกระบวนการสำคัญที่ช่วยให้เรามีชีวิตและทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างเป็นปกตินะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะรู้จักการป้องกันและหลีกเลี่ยงสิ่งต่างๆที่มีผลกระทบต่อระบบหายใจ ก็จะทำให้นักเรียนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ครับ ครับ สำหรับงานในสัปดาห์นี้ ครูจะให้นักเรียนเขียนแผนผังความคิดการดูแลระบบหายใจดังรูปครับ นักเรียนสามารถเซฟรูปจากหน้าจอนี้ หรือนำรูปจากในกลุ่มที่ครูส่งให้ไปใช้ในการตอบคำถาม เพื่อจะเก็บเป็นผลงานของตนเองได้นะครับ สำหรับสัปดาห์นี้การดูแลระบบหายใจเป็นเนื้อหาส่วนสุดท้ายของหน่วยที่หนึ่งในเรื่องของระบบต่างๆในร่างกายของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ซึ่งสัปดาห์หน้าเราจะขึ้นสู่หน่วยที่สองแล้วนะครับ ก่อนจะจากกันไปครูฝากคำถามฝึกคิดไว้ให้กับนักเรียนไว้คิดต่อยอดเพิ่มเติมนะครับนักเรียน ถ้าหากนักเรียนอยู่ในพื้นที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือเชื้อโควิด นักเรียนจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรบ้างครับ คำถามข้อนี้เป็นคำถามที่สำคัญมากเลยนะครับ ถ้าหากนักเรียนอยู่ในพื้นที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด จะต้องปฏิบัติตนอย่างไรบ้างครับ นักเรียนลองไปคิดดูนะครับ สัปดาห์หน้าเราจะขึ้นสู่หน่วยที่สอง ซึ่งจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับผู้อื่นครับ ครับ และเช่นเคยนะครับ นักเรียนสามารถติดตามครูที่ YouTube Channel ของครูบอย ครู Thitikorn AJASAMIT เพื่อที่นักเรียนจะได้ติดตามสื่อการเรียนรู้ใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขศึกษาหรือทัศนศิลป์ รวมไปถึงเทคนิควิธีการวาดภาพต่างๆนะครับ ที่ครูจัดไว้ให้ และนักเรียนสามารถกลับมาทบทวนความรู้ที่ครูได้ให้กับนักเรียนไว้ในเนื้อหาแต่ละรายวิชาด้วยนะครับ ครับ แล้วก็สำหรับช่วงนี้ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพของตนเอง Take care yourself นะครับ สวมหน้ากากอนามัยบ่อยๆ ล้างมือให้ติดเป็นนิสัยนะครับนักเรียน ครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป เนื้อหาต่อๆไปนะครับ นักเรียน Have a nice day ขอให้เป็นวันที่ดี มีความสุข ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ในช่วงนี้ครับนักเรียน